นุกูลครับเลขาเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณก็500 บาทผู้จัดการสหกรณ์ครับโพธิ์ศรีสุวรรณก็ 1,000 บาท ท่านผอ.บุญรองงามสิริ 1,000 บาทครับท่านพันโทเสถียรธรรมนิยม เสรีธรรมนิยมครับ 1,000 บาทท่านชวิตบัวพันธ์ครับรองนายกเทศบาลตำบลหนองใหญ่ 1,000 บาท ท่านเกจิร่มแก้วครับ 1,000 บาทท่านเกษตร ท่านบริษัทอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณแล้วก็ท่านพระอาจารย์วิทยา ฐานุตโลครับหัวหน้าสำนักสงฆ์บ้านหนองยาง 1,000 บาทครับยกที่3ต่อครับมาดูยกที่3ต่อครับ 64,000ครับ 64,000ครับ ผู้จัดการนักมวยดูตัวนิดนึงผู้จัดการ39ออกมาดูครับยกที่3ครับ นี่สนาจะรังเสือใหญ่ เสือห้าพยักมาครับทางด้านของเบียร์สิงห์วันนี้ทางด้านของแป๊บซี่ส่วนน้ำแดงนี่สดเหนือลายครับ นี่เม็ดเงินครับบีอโยครับ แข้งขวามาครับทางด้านของเม็ดเงินว่าได้ต้องว่าเลยครับแข้งซ้ายแข้งขวาคืน แข้งซ้าย ขวามาเชียร์ด้วยซ้าย ต้องดูว่าเข่าในก็ขวาง ขวางมาครับต้องดูว่าท้ายๆของขวา เบียร์สิงห์ขวางมา ตั้งขวางมาขวางมาโอ้ ดูว่าใครยุบใครย่นครับคู่นี้64,000ขยับไปใหม่ทางด้านก็เป็นเงินแข้งขวาซ้ายขึ้นในแข้งขวาติดตัง ว่าได้แต่ว่าเลยครับ ซ้ายหลุดไป เม็ดเบียร์สิงห์แข้งขวาโอ้ยซ้ายเบียร์สิงห์ซ้ายเม็ดเงิน ดูนะครับเข่าในครับตัวนู้นไล่แขน แต่ โอ้ สุดยอดสุดยอดครับคู่พิธีเปิดวันนี้ งัดแข้งขวาครับเป็นเงินอ้าว อย่ายุบอย่าย่นครับ ซ้ายแข้งขวามา ว่าได้แต่ว่าเลยครับ แข้งขวาครับเป็นเงินติด นี่บรรดาเกจิครับวันนี้แฟนพันธ์แท้แข้งขวาหลุดไปซ้าย ถูกคู่มวยถูกคู่คนดูแค่ทีมซ้าย ขยับขยับครับทางของแข้งขวาเอาซ้ายโอ้ซ้ายสองเมตรโอ้ยดูครับไล่แขนมา โอ้ นี่คือความสุดยอดครับศึกวันชมรมกันนั้นผู้เยือนอัพซ้ายแข้งขวาเป็นเงิน ต้องดูว่าขยับไปใหม่ครับแต่ได้ของซ้ายแข้งขวาเป็นเงินหลุดไปจบยกที่3ครับครับเดี๋ยวแจ้งให้ทราบครับยกที่4ครับยกที่4ครับ ต้องมาดูว่าคู่นี้ครับ 64,000 ครับซ้ายเม็ดเงินรุ่นน้องรุ่นพี่ก็จะครับเบียร์สิงห์ครับเสียบด้วยซ้าย ขวางมาซ้ายเอามา เม็ดเงิน ครับ ซ้ายเบียร์สิงห์ซ้ายเบียร์สิงห์ โอ้ขวา ดูว่าความเก๋าครับกับความสด ชื่อชั้นประสบการณ์ก็ดูว่าเบียร์สิงห์ซ้ายขวาเสียบด้วยเอาขวามาเอาซ้าย จับมา ขวาเบียร์สิงห์ ขวาโอ้ยเป็นกันซ้ายเบียร์สิงห์ขวาโอ้ยโอ้โหมาแล้วจับแข้งขวา สับซ้ายขวาขึ้นซ้ายมา โอ้ยขวามา สับโอ้ยขวา จับได้ขวาเบียดเงิน ขวาเบียร์สิงห์โอ้ย ขวาหักมายังซ้าย โอ้ อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นแข้งขวามาขวามาแข้งขวาดูซ้ายขวา เสียบด้วยซ้าย ขวามา ตั้ง จากขวาเป็นเงินขวามาซ้ายเบียร์สิงห์ขวาเป็นเงินขวา ขวามาขวาไปซ้าย ขวามาขวาซ้ายขึ้น โอ้ยเสีย โอ้ยขวามา ขวาไปขวาขึ้นโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดซ้ายเอาพี่เลี้ยงตุ้ยตุ้ยลงด้วยพี่เลี้ยง ขวามาขวาขึ้นเสียบ ขวามาแข้งขวาขวาลำตัวโอ้ย มันซ้ายซ้ายมา เสียบโอ้ยขวา ขวา ขวาลำตัวเดินเด้ เดินต่อครับเป็นเงิน ขวาลำตัวแข้งขวาเสียวโอ้ย ขวาไป ขวาง โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น ต่อยขวาเสียเรื่องเอาซ้ายซ้ายมาขวาคืนขวามาซ้ายมาขวา โอ้ยขวา โอ้ยแฟนๆครับ นี่คือความสุดยอดครับ ดูขยับไปแม่แข้งขวาที่บังซ้ายขวา โอ้ยซ้ายมาซ้ายคืนขวามาขวาคืนขวามาขวามาติด ซ้าย แข้งขวามา โอ้โห แฟนๆเอ๋ยเสียแล้วขวา โอ้ไป นี่อะไรจะเปิด แม่ในช่วงปลายยกขวามาทีบซ้าย ขวาซัดเอาขวา ซ้ายมา ขวา ขวาไป ตัดยกที่สี่ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ต้องดูว่า นี่แหมงหนองไฮ โอ้ วันนี้ของกำลังชิดชัยเกียรติอัมพร แฟนพันแท้ครับสบายใจครับตอนนี้ของอาจารย์สาครคำล่าคู่เน่งศรีรัตน์ โอ้ยขวามาขวามาสี แม่ เชิญเมื่อนครับวันนี้ครับเซียนเก้าอี้ครับมาอยู่ซ้ายคืนมาแข้งโอ้ยขวามาจับ เดินต่อครับเป็นเงิน เดินว่า ยังไม่หมดยกแข้งขวาโอ้ยซ้ายขวา อะไรจากขนาดหนักอะไรจากขนาดนั้นแฟนๆครับดูขยับมาใหม่ โอ้ยนี่ขยับมาครับรุ่นน้องเม็ดเงินครับสดจากขั้วขวามา ขวาคืน แข้งขวามาตั้ง โอ้ยขา อะไรจากขนาดหนักอะไรจากขนาดนั้นนี่แฟนพันแท้ ซ้ายแข้งขวามานี่ คิดตัวก็ต้องดูครับถีบซ้ายแข้งขวาถีบดัง ขวามาแข้งขวามา ซ้ายซ้ายคืนแข้งขวาติด ขวามายังเตะอีกโอ้ ขวามาเซ่ ขวามา โอ้ยแฟนๆเอ้ยแฟนๆแม่ในช่วงปลายยกที่5ยกสุดท้ายครับ แม่มาดูว่าใครคิดผิดคิดถูกครับ โอ้พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเฮ้ยพี่เลี้ยงลงด้วยลงด้วยตัดยกที่5ยกสุดท้าย รอสักครู่ รอสักครู่รับที่กิจงานมีไรไปที่ได้เลย โอ้โห นี่ความเก่าครับโอเคครับโอเค